ดีครับ
ค่ะ ในส่วนของ future ตอนนี้ไล่มาตรงไหนคะพอดีระบบมันไม่ดีค่ะตอนนี้อินเทอร์เน็ต
ก็มันก็อยู่แถวนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นท่าปรับฐานในขาขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เหวี่ยงแคบมากแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คงบอกว่าไปทางไหนนะฮะ
ไปทางไหน
ก็ยังเป็นถ้าตัวสุดท้ายตัวนี้ก็ยังเป็นย่อรองอยู่นะครับ
อ๋อยังย่อลองอยู่นะคะ
ปิดแถวนี้ยังเป็นย่อรองอยู่แต่รองเท่าไหร่เนี่ยก็ประชาที่บอกว่าลงมาแถว978เลยแถวนี้นะฮะ
981.7 พี่
ไม่มันลงมาเนี่ยฮะมันลงมา 978มันก็ลงมา 978.5
อ๋อไม่พี่ให้เข้าอ่ะ <laughs> 978 มันลงแต่พี่ให้เข้า 981
low อ่ะมันจะอยู่เข้า981ก็981ครับมัน sideway แคบมากนะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ มันต้องเล่นข้ามวันนะฮะ
พี่อย่าถอน
ก็ถ้าจะถือต่อก็ถือไปนะฮะ
นะตอนนี้ยัง 981ฮะ
ไม่ได้บอกอะไรมากมาย ถ้า future จะบอกสัญญาณก็คือว่าถ้ามันขึ้นไปปิด989เนี่ยนะฮะอันนี้จึงจะบอกสัญญาณนะฮะ
ค่ะ อ๋อฮะ
แต่การปิดแถวนี้ก็ถือว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรกันนะฮะวันนี้แทบจะไม่เล่น
ค่ะค่ะ
future เลยนะครับ
ค่ะแต่เบี่ยงแรงนะเห็นขึ้นไป988แล้วก็ลงมาที่ 978
อ๋อวันนี้เหวี่ยงแคบมากนะฮะในทุกวันจะเหวี่ยงประมาณ15จุดนะวันนี้เหวี่ยงประมาณ10จุดนะครับ
10 จุดนี้แคบ อ๋อปกติ 15จุดฮะ
แล้วก็ volume ค่อนข้างน้อยนะฮะเราก็ต้องเล่นน้อยตาม volume น้อยตามนะครับ
ค่ะวอลุ่มน้อยจ้ะ
แต่นี้เล่นได้แต่ให้เล่นน้อยๆนะครับ
ฮะ ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันถ้าสัญญาณมันขึ้นไป98ใช่ไหมคะ
คือสัญญาณที่มันยังเป็น long อยู่
อ๋อย่อและลองนะคะ
ใช่ มันเป็นย่อ long อยู่นะฮะ ส่วนถามว่าจะถือข้ามวันได้ไหมผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหานะ
อืมค่ะค่ะ
ครับ เพราะถ้าคืนนี้อเมริกาลงก็มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะ
อ๋อฮะเป็นเรื่องดีฝั่งเอเชีย
เราจะตกใจแค่นั้นเองว่า อเมริกาลงแล้วเราก็คิดว่าของเราจะลงนะฮะ
อืม
มันจะกลับกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อเมริกาลงเราน่าจะขึ้นนะ
ก็ว่ากันไปอ่ะ
ใช่ว่ากันไปคือตลาดมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ในตัว SET Index ก็มันก็ชนะมาแล้วนะครับ
ค่ะ
1454นะฮะ แล้วมันก็เหลืออีกแค่1471เนี่ยมันก็12จุด
1454 ค่ะ 1471
นะครับถ้าภายในวันสองวันนี้ไปขึ้นยืนเหนือ1471ไม่ได้มันก็เหมือนมันไม่มีแรงนะฮะ แต่ถ้าดูจาก SET Index ที่ขึ้นมาจนใกล้ปิดตลาดแล้วนี่ก็คือบอกว่ามันมีเงินเติมเข้ามาพอสมควรนะครับ
อ๋อค่ะ
มีเงินเติมเข้ามาพอสมควรนะในตลาดที่พอขึ้นไปได้ระดับหนึ่งสัก 1,500 อะไรทำนองนี้นะครับ
ที่มองแนวต้านนะคะ
ใช่
อืม
ที่ผมบอกว่าขั้นต่ำก็ต้อง1494นะฮะก่อนที่จะลงนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ขั้นต่ำนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่น่า1494แถวๆนั้นนะฮะ
อ๋อค่ะ 1494
แต่ถ้าสูงสุดก็เป็น1539แถวๆนั้น
อืมค่ะ
เราต้องตามมันดูมันไปนะครับตลาดไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าเก็งกำไรลำบาก
ค่ะใช่เพราะมันไซด์เวย์
นะครับ ถ้า future เก็งไม่ได้แล้วก็หมดแล้ว future วันนี้ก็แทบจะ ลองมาเมื่อวานแล้วก็พอโดดขึ้นไปปิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เหลืออะไรละ
เออ
วันนี้มันก็ไม่เหลืออะไรนะฮะ
ค่ะ
short ลงมาก็ไม่ได้ถ้า long ก็ต้อง long แถว 980 981นะฮะปิดไปก็กำไร500ตัวนี้
อืมเข้าไป อืม
ก็ 982.5 ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ปิดไปก็ได้500นะฮะ
อืม
ถ้าเสี่ยงถือไว้พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีสัก 5,000
เสี่ยงสัญญาเดียวพอแล้วมั้ง
ใช่ มันเล่นได้สัญญาเหลี่ยมเล่นได้เยอะไม่ได้หรอก
วอลลุ่มมันบางไหมคะวันนี้ฟิวเจอร์
ใช่ volume มันไม่มีเลยคือถ้ามันแสดงของ
อ๋อ
ในตัวของตัวใหญ่ในตัวของ
ค่ะ
Daily Chart เนี่ยนะครับมันเป็น
ค่ะ
doji นะฮะ
อืม
มันเป็น doji แล้วก็เป็นแท่งเขียวนะฮะมันบอกว่าพรุ่งนี้มันขึ้นต่อมันบอกแค่นั้น
สัญญาณทางด้านเทคนิค
ใช่มันบอกว่าพรุ่งนี้มันขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันจำเป็นต้องขึ้นแล้วนะฮะเพราะมันไป test 994นะ2ครั้งแล้วก็ลงมาเมื่อวานมีหางยาวอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
วันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าจะขึ้นก็ต้องขึ้นอ่ะมายืนอยู่แถวนี้ไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้อาจจะฟื้นขึ้นไปทะลุ994ก็ได้นะครับ
อืม ฟืดขึ้นไปทะลุ 994
ส่วนในตัวของ SET Index ก็เป็นตัวเล็กๆเขาเรียก spinning นะครับมันก็บอกว่านี่มัน4ตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
4ตัวแล้วก็ต้องแบบว่า ต้องเลือกทางแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าออกข้างไปอีกได้หลายวันก็จะไม่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ดูจังว่าพรุ่งนี้จะขึ้นได้ไหมแล้วก็มาดูว่า ในกลุ่มของที่ลงวันนี้ก็เป็นกลุ่มน้ำมันใช่ไหมครับเมื่อเช้ารับข่าวเรื่องแก๊สแล้วก็จบใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนแบงก์ก็เล่นตาม step อยู่แล้วก็คือรอประกาศผลการดำเนินงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คงพรุ่งนี้น่าจะเช้าน่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
อืมค่ะแบงค์นะคะ
ใช่ในแบงก์กับพรุ่งนี้น่าจะเป็นพลังงานตอนเช้าก็ขึ้นต่อได้อีกนะฮะ
อ๋อวันนี้พลังงานโดนกดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะมันก็ต้องขายพลังงานมาซื้อแบงก์นะฮะคือตังค์มันไม่มีนะฮะ
อืม ก้อนเดียวหมุนไป
หมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละแต่ที่ถ้ามันหมุนลักษณะนั้นนะคุณม่อน index มันจะลบนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ index มันบวกอ่ะก็แสดงว่ามันมีเติมเงินเข้ามาให้หมายถึงว่ามีคนฉีดเงินเข้าระบบมาให้มาเติมอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้บวก8จุดไม่ได้หรอก
อืมอืมค่ะ
ครับก็แสดงว่ามันมีเงินใส่เข้ามาในตลาดค่อยๆใส่มาให้นะครับเป็นธรรมชาติของขึ้นบีนะครับ
อืม
หรือเป็นธรรมชาติของก่อนที่มันจะเบรกไปขึ้นไปทางข้างบนนะครับมันก็จะทำให้เราหงุดหงิดแบบนี้นะครับ
ก็หมายความว่าสภาพตอนนี้ก็คือวอลลุ่มมันน้อยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เวลา มันขึ้นไปมันผ่าน แนวต้านสำคัญเนี่ย1475เลยมันต้องมี volume เยอะนะครับ
อ๋อถ้าไปตรงนั้นบริเวณนั้น
ใช่ volume มันต้องมากกว่านี้มันวันหนึ่งมันต้องเทรด50,000 ล้านเนี่ยผมว่ามันเทรด35,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะครับ มันก็ดีที่สุดแล้วนะครับของตลาดที่เป็น
อืม
sideway นะครับ อันนี้ถ้ามันไป
อืม
sideway แถว1480อะไรเงี้ยอันนี้ sideway อย่างนั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือกว่านะฮะอันนี้มัน sideway ต่ำกว่า neckline เนี่ยมันก็
volume ไม่มา
คนความมั่นใจของคนมันก็จะน้อยนะฮะอันนี้เจ้าเนี่ยต้องทำให้ขึ้นไป
อ๋อ
sideway เหนือ 1,471 ให้ได้ก่อน
ค่ะ
อันนี้ถึงจะมีคนเข้ามาเล่นเยอะนะครับ
อื
แบบนี้คนก็ถอยหมดนะครับ
ม ค่ะคนก็ถอยหมดนะคะ
ไม่ค่อยก็คนเข้ามาเล่นอ่ะเล่นซื้อเช้าบ่ายเอาขายดีกว่าเว้ย
ไม่ร่วมวงด้วย
แบบ
อืม
confuse ทั้งวันอ่ะนะฮะ
เบื่อ
ใช่คนที่เล่นเป็นก็วันนี้แดงก็ซื้อตัวไหนเขียวก็ขายนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าหลายๆตัวก็ขายไม่ทันเขียวไม่ทันแดงไม่ทันก็สับสนวุ่นวายเขาเรียกว่า
ค่ะ
sideway นะฮะ
ไซด์เวย์เนาะมันไม่ขึ้นไม่ลงอืม
sideway แปลว่าสับสนนะฮะ
ค่ะ
ครับแต่สับสนก็มีทิศทางนะครับมันจะเห็นก็คือที่ ต้อง1471นะครับถึงจะเห็นทิศทาง
ค่ะค่ะจำทุกวันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ 1471 ที่พี่นิพนธ์พูดถึง
ใช่ถ้าปิด 1471 ไม่ได้ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนเย็นก็ไม่เอากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนหุ้นก็ หุ้นใหญ่ไม่มาเดี๋ยวก็หุ้นเล็กมาหุ้นเล็กมาหุ้นกลางมานะครับก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะฮะ
ก็ธรรมชาติมันนะ
เป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
คือหุ้นมันยังไม่มีทิศทางมันใครจะกำไรได้ยังไงนะครับ
ค่ะค่ะ
ในพอร์ตเราก็จะซื้อมา2ตัวนะครับซื้อแบงก์มาตัวน้ำมันมาตัวแบงก์กำไร
อ่า
น้ำมันขาดทุน
ค่ะ
ถ้าไปเล่นรายตัวก็ซื้อไปวันแรกก็ซื้อกันไม่ซื้อซื้อวันที่2เอาติด
ค่ะ
<laughs> ทำนองนี้
ค่ะ
ซื้อสิริไป298วันนี้292ลูกนี้ซื้อคิวเฮาดีกว่า3 บาท 2 ตังค์เนี่ย
อืม
มันจะเป็นแบบนี้ฮะซึ่งมันไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้นะครับแต่สุดท้ายมันจะขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะเอาล่ะแล้วในส่วนทองคำล่ะคะ
ทองคำก็มันก็เหมือนกันเลยนะครับคุณม่อนมันไม่ยอมผ่าน1291มันก็ 1286แล้วมันก็ไม่ไปมันก็เป็นไซด์เวย์อยู่นะครับ
อืม ไซด์เวย์
ซึ่งมันก็ตอบได้ว่ามันไปได้ทั้งสองทางนะครับจนกว่ามันจะบอกทางนะฮะ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่บอกแม้กระทั่งค่าเงินมันก็นิ่ง
ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ไม่ต้องทำอะไร
คือมันนิ่งรอคืนนี้หมดเลยมั้ง นะครับ
ถ้าจะเสี่ยงทำอะไรคืนนี้ได้ไหม
มันเหมือนเราก็ต้องเสี่ยงแทงหวยอ่ะ
อ๋อเสี่ยงแทงหวย
แทงหวยว่าตกลงมันจะประกาศออกมาว่ามันจะทำยังไงนะฮะ
ถ้าไม่ถูกกินก็ได้
หรือมันอาจจะมีคือผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลเยอะหรอกนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่มันมีผลในทางจิตวิทยาในให้หุ้นขึ้นตอนเช้าเนี่ยนะฮะหรือลงตอนเช้าได้บ้างพอสมควร
อ่าค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าเรามาดูในอินไซต์ของโลกนะมันก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกตลาดทั้งโลกมันก็จะนิ่งๆหมดเลย
ค่ะ
นี่เราก็ต้องเสี่ยงเอาละ
อ๋อค่ะ
อะไรพอเสี่ยงในหุ้นเนี่ยพอเสี่ยงได้นะครับ
ค่ะมันติดแล้วมันยังเก็บของได้
หุ้นพอเสี่ยงได้แต่ฟิวเจอร์เนี่ย ฟิวเจอร์กับทองเนี่ยอาจจะต้องแบบตีลังกาไปคนละข้าง
อืม
เนี่ยถ้าเราไม่เสี่ยงฟิวเจอร์เราก็ปิดไปก่อน
ก็ขึ้นนี่แหละ ไม่อยากเสี่ยงก็ถอยไป
ถ้าเสี่ยงก็อยากได้แต่ในทางเทคนิคอ่ะฟิวเจอร์มันยังเป็นทางขึ้นอยู่
อืม
ถ้าเราเชื่อเทคนิคนะครับแต่ไม่ได้ไม่ถึงว่าอยู่ดีๆแล้วพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปเลยในทางขึ้นมันอาจจะย่อลงมา966ก็ได้ถูกไหมครับแต่สุดท้ายมันก็คือขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อืมทางมันยังเป็นทางนั้นอยู่
ทางมันยังเป็นทางขึ้นอยู่นะฮะ
อืม
แต่มันก็คือ short future ยากๆเนี่ยมันก็คือ เหมือนว่าเนี่ยมันไม่บอกนะฮะแต่มันยากไง
อ๋อ มันนี่
เวลายากมันจะให้เยอะ
อะไรที่ยากมันจะให้เยอะ
ใช่ฮะเพราะวันนี้คน
ถ้า
short มาเต็มเลยนะครับถ้าผมดูนะครับวันนี้ฝั่ง short มากกว่า long นะฮะ
อ๋อ
เพราะนั้นฝั่ง short เนี่ย 7,900 ฝั่ง long 6,900 ใช่ไหมครับ
อืมอืม
short มากกว่า long 1,000สัญญาเนี่ยอย่างเงี้ยมันบอกว่าฝั่ง short น่ะเล่นง่ายนะฮะ
ค่ะ
พอ short กันใหญ่ไงฮะแต่ถามว่าใคร long อ่ะ
มันจะแมท
แล้วถ้าคน long แล้วก็มันยากอ่ะเอากลับบ้านดีไหมใช่ไหมครับ แล้วก็ข่าวมันจะออกมาเป็นไงตลาดก็ไม่แข็งแรง แบบเนี้ยบางที
อืม
long แล้วมันจะได้เยอะนะฮะ
ค่ะ
เพราะมันจะให้
อืม
เยอะๆตอนยากๆนะครับ
ตอนยากๆตอนนี้มันยากนะฮะ
ใช่ แล้วคนใจถึงเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใจถึงหรอกเรามี5สัญญาแล้วก็ลองไป1สัญญาพอ
อืม
เพราะว่าเผื่อมันให้
ขอหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
<laughs> เผื่อมันให้
เผื่อไม่ให้
เผื่อมันให้เพราะมันยากตัวนี้มันยาก
มันยากนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ทางด้านฟิวเจอร์ยากอยู่
นะครับตลาดบวกแต่ future เป็น short
ค่ะ
future มีคือ short มากกว่า long นะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าฝั่ง short เนี่ยมันง่าย
รอกิน
ฝั่ง long เนี่ยยาก
short คือ short เวลามันตกเร็วปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่ใช่เพราะนั้นฝั่ง
แต่ถ้าลองมันไปโอ้ย3
long จะยาก
วัน 5 วันเลี้ยงรอกันอยู่น่ะ
ใช่ แต่เราพอรู้สาเหตุว่าเพราะว่าทุกคนก็รออเมริกาอยู่ซึ่งอาจจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายหุ้นก็ขึ้นไปตามเทคนิคแหละก็คือเงินไม่มีหุ้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะพี่อืม
จำนองนี้นะครับ
อืม
ก็เสี่ยงกันเอานะครับ
ค่ะค่ะพี่
อย่าเสี่ยงเยอะนะครับเวลาเล่นฟิวเจอร์มีอีกเยอะ
ค่ะอย่าเสี่ยงเยอะ ค่ะมีเวลาจะมา
ช่วงไหนไม่น่าเสี่ยงก็อย่าไปเสี่ยงมัน
ค่ะ
ลองมา981เอาเสียค่าคอมเลยก็ปิดไปเพราะเราไม่เสี่ยงนะ
ค่ะค่ะ ลองดูนะคะวันนี้
ใช่
ฟิวเจอร์ก็ยังเป็น sideway กันอยู่นะคะ
ใช่ใครลองมาเมื่อวาน975อยากปิดก็ปิดไปแต่เมื่อเช้าก็คุยจะปิดไปแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
คือช่วงนี้อย่าไปมองว่ามันจะต้องวิ่งทางขึ้นไปไกลหรือลงไปไกลนะฮะ
ค่ะ
มันแคบฮะ
มันแคบอยู่
มัน sideway แคบนะฮะ
ค่ะค่ะได้ค่ะก็ใครที่จะมาเจอพี่นิพนธ์วันที่17ก็เตรียมพร้อมไว้กันแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ส่วนคนที่พลาดไปก็เดี๋ยวว่ากัน
ครับ
ค่ะค่ะได้ขอบคุณนะค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะนั้นเป็นรายละเอียด